กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในแอป True ID นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับเน็ตนะครับ1กิกนะครับ โดยต้องล็อกอินนะครับ ภายใน 7 วันนะครับ หรือล็อกอินไปเรื่อยๆนะครับ โดยไม่มีการนะครับ เว้นวันกันนะครับ โอเคนะครับให้เพื่อนๆเลื่อนมาตรงนี้นะครับ มันจะมีไฮไลท์ฟุตบอลนะครับ เราก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนเลื่อนไปเรื่อยๆ ตรงนี้นะครับ มันก็จะเจอนะครับ ลูกค้า True Move S แบบเติมเงินนะครับ เข้าแอป 7 วันรับเน็ตฟรี1กิกนะครับ ตัวนี้เราก็คลิกไปเลยนะครับ ทุกคน โอเคนะครับ มันจะให้เรานะครับล็อกอินนะครับ 7 วันนะครับ โอเคนะครับ เราก็เริ่มล็อกอินไปเลยนะครับ วันแรกนะครับ จนครบ 7 วันนะครับ เราจะได้เน็ต1กิกนะครับ ทุกคนเราจะได้เน็ต1กิกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ล็อกอินนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมาแนะนำรับเน็ตฟรีเฉยๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ หรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ